สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีตอนเช้า ท่ามกลางบรรยากาศหนาวเย็นเยือกนะคะสวัสดีจากโค Sumalee ประเทศเยอรมนีนะคะ เช้าวันนี้ก็อยากจะให้ชาว FC ทุกท่านได้เห็นหมอกขาว ทะเลขาว ประเทศเยอรมันตอนนี้พายุหิมะลมแรงมาก หิมะตกนะคะมองทางไหนก็ขาวไปหมดเลยค่ะ ทะเลหมอกนะคะ หรือว่าอะไรดีล่ะเขาเรียกอ่ะอยากจะให้ FC ได้ดูนะคะ มันขาวไปหมดเลยค่ะเนี่ยกำลังตกตกมาวันหนึ่งแล้ววันนี้วันที่สองแล้วนะคะตกแรงมากนะคะ ตรงนี้ยังถือว่าน้อยไปเพราะว่าเป็นช่วงลมเข้านะคะ ลมก็จะพาดไปข้างหน้าตรงโน้นโน้นโน้นเห็นไหมคะตรงโน้นเป็นถนนนะคะ ขาวไปหมดเลยค่ะค่ะ ก็เป็นประวัติการนะคะหิมะไม่ได้ตกที่นี่มานานแล้ว ที่จะตกเยอะๆแบบนี้นะคะแต่เปิดม่านให้ดูเนาะดูสินะฝั่งตรงกันข้ามโน่นโรงเรียนอนุบาลนะคะขาวไปหมดเลยค่ะนะคะรถก็ไม่แทบไม่มีรถวิ่งคือ ยังไม่เห็นรถวิ่งเลยค่ะเช้านี้นะทุกคนอยู่บ้านหมดนะคะอยู่บ้านกันหมดเลย ดูสินะคะก็เคยเกิดหิมะอย่างนี้ขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสมัย15 ปีที่แล้ว ตกแรงมากค่ะทุกท่าน อันนี้เห็นไหมคะหลังบ้าน หลังบ้านเนี่ยแต่มันเป็นโล่งเนาะก็เลยเห็นหมดเลยว่าเออมันเป็นยังไง ขาวยังไงนี่ค่ะบนรั้วนะคะไม่ได้ออกไปเล่นหรอกค่ะหนาวไม่ชอบเปียกค่ะ ก็เมื่อวานไปเดินมาแล้วรอบนึงนะคะอยากจะให้ทั่วโลกได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ ตรงหน้านู้นที่เป็นสีไม้ๆนะคะ วงๆน่ะเป็นอ่างช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ เขาจะมาลงอ่างในนี้ค่ะ อ่างใหญ่มากค่ะนะคะให้ดูหลังบ้านเนาะเคยเห็นแต่หน้าบ้านเคยเห็นแต่หน้าบ้านเนาะก็เลยให้ดูหลังบ้าน ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย อยากจะมาทักทายทุกคนนะคะว่าที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยเมื่อวานก็ลงข่าวเนาะทั้งประเทศเยอรมันเลยดีเลยนะคะที่มีฝนมีหิมะนะเต็มไปหมดเลย คือหนาวทั้งประเทศนะคะ ก็ติดลบก็-5 -10แล้วแต่พื้นที่นะคะ ก็เห็นข่าวในประเทศไทยลงอยู่นะคะว่า ประเทศเยอรมนีนี่โดนหิมะหนักนะคะ แอดมินก็นั่งอยู่ที่บ้านค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ก็ดีนะที่ไปซื้อกับข้าวมาไว้แล้วเมื่อวันเสาร์นี้ แล้วคืนวันเสาร์นะคะ หิมะตกตอนกลางคืนเนาะ ทั้งลมทั้งหิมะพายุแรงมาก พอเช้าวันอาทิตย์ตื่นขึ้นมาถนนหน้าบ้านขาวโพลนเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดีใจที่ได้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ คือปกติแล้วนะคะ ธรรมชาติควรจะอยู่ให้เป็นแบบนี้ค่ะ คือช่วงตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา ถึงมีนา เมษา อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงหิมะตก แต่ตอนนี้ฤดูมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย พอเปลี่ยนแปลงไปเยอะปุ๊บ โอโซนโลกก็เปลี่ยนไปเนาะ มันขึ้นมาจากโอโซนร้อนโลก โลกมันร้อนเนาะ ก็เลยทุกอย่างเปลี่ยนไป ก็อยากจะมาคุยกับทุกคนนะคะว่าคิดถึงบ้าน เวลาที่เราเห็นหิมะตกอย่างเงี้ย คิดถึงประเทศไทยเราเนาะ ร้อนอากาศดีมาก แต่ที่นี่หนาว ก็นั่งแต่อยู่บ้านนั่งเตาผิงนะคะ ก็รู้สึกดีที่ได้แบบได้มีคลิปนะคะ ได้ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าต่างประเทศเขาอยู่กันยังไงนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้กดไลค์กดติดตามนะคะ สอบถามแนะนำอะไรก็ หรือว่าอยากจะรู้เรื่องวิถีชีวิตคนไทยในเยอรมันนะคะ อยากให้ FC ทุกท่านได้เขียนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลย กดติดตามได้ค่ะ เพราะว่าแอดมินจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาทุกวันนะคะ คือเราเจออะไรดีๆ เราก็อยากจะส่งมาให้ทุกคนได้เห็นเนาะ นะ เพราะว่าวิถีคนไทยในต่างประเทศกับวิถีคนไทยในประเทศไทย มันไม่เหมือนกันนะคะ แม้กระทั่งภาษาการกินการพูดนะคะ อาหารอาจจะมีมาโอเคภาษาอาหารไทยเพราะเรานำมาเอง แต่จริงๆแล้วอาหารที่นี่เขาก็กินมันฝรั่งกันค่ะ เป็นอาหารหลักนะคะ บ้านเราก็กินข้าวนะคะ ก็เลยแบบก็อยากจะให้ทุกคนอย่างที่บอกแล้วว่าได้รู้ว่าเป็นยังไงนะคะ เวลาใครที่อยากจะมาเที่ยวต่างประเทศมีญาติพี่น้องจะได้รู้ว่าคนต่างประเทศเขามีวิถีความเป็นอยู่กันยังไง แล้วแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนบ้านเรามีคนฐานะมากดีมาก ดีหรือว่าปานกลางยากจนอะไรก็มีหลากหลายกันไป ก็สังเกตได้ว่าบางที่ยังมีขอทานเลยค่ะที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็แล้วแต่ขอทานก็มีแตกต่างกันไปนะคะ เมืองใหญ่ๆจะเห็น เมืองเล็กๆไม่เห็นสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ